ประเดิมฤกษ์เจิมรักบทที่7ดวงตาคมกริบจับจ้องผู้หญิงตรงหน้าคล้ายประเมินความคิดของเธอความเงียบที่เกิดขึ้นทำให้ประเดิมฤกษ์คาดเดาไม่ถูกนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณไม่อยากให้คุณได้ยินจากปากคนอื่นว่าครั้งแรกที่ผมเข้ามาทำความรู้จักกับคุณก็เพราะชื่อที่คล้ายน้องสาวของผมประเดิมฤกษ์เอ่ยแล้วก็แทบกลั้นหายใจรอดูปฏิกิริยาของเจิมรักเห็นหญิงสาวเงียบเขาก็หัวใจแกว่งอย่าบอกนะว่าที่คุณเข้ามาทำความรู้จักกับมี่เพราะมี่ชื่อเดียวกับน้องสาวของคุณที่เสียไปแล้วเจิมรักเอ่ยเสียงหลงหน้าตาตกใจมันก็แค่ตอนแรกหลังจากนั้นคุณใจร้ายมากเจิมรักพูดจบก็หมุนตัววิ่งออกไปประเดิมฤกษ์อึ้งทำอะไรไม่ถูกหลายวินาทีกว่าจะรู้สึกตัวจึงตามเจิมรักไปอย่างรวดเร็วมี่ฟังผมก่อน ไม่หยุดสักนิดกว่าจะวิ่งตามหญิงสาวทันก็เกือบจะถึงรถแล้วมือหนาคว้าแขนของเจิมรักไว้แน่นดึงร่างบางให้หันมาเผชิญหน้าพอเห็นสีหน้ายิ้มแย่ๆของเจิมรักประเดิมฤกษ์ก็แทบสะบัดให้ดังลั่นนี่อย่าบอกนะว่าคุณหลอกผมก็ถ้าไม่ทำแบบนี้คุณฤกษ์ก็คงไม่ลงมาสักทีมีบอกแล้วไงคะว่ามี่กลัวรู้ไหมผมตกใจกลัวมี่โกรธแค่ไหนนี่อย่าบอกนะว่าคุณฤกษ์คิดว่ามี่จะโกรธเพราะเรื่องแค่นี้มี่โตแล้วนะคะมีเหตุผลมากพอประเดิมฤกษ์ไม่พูดแต่กลับคว้าหญิงสาวมากอดไว้แน่นผมใจหายวาบนึกว่ามี่โกรธเสียแล้วขวัญเอ้ยขวัญมานะคะคนแก่ของมี่ลูบหลังเขายังปลอบโยนเธอหัวเราะคิกกับเสียงคำรามที่ดังใกล้หูเธอเด็กบ้าเอาไว้วันหลังพามี่มาใหม่นะคะขอเวลามี่เตรียมเครื่องรางเอ้ยเตรียมใจก่อนแล้วกันประเดิมฤกษ์หัวเราะกับคำพูดของเจิมรักเขารู้ว่าเธอกำลังทำให้เขาคลายความเครียดที่เกิดขึ้นชายหนุ่มกดจูบหนักๆที่ขมับของเจิมรักหนึ่งครั้งจึงผละออกมาอีอายผีสางเทวดาไม่กลัวแล้วหรือไงก็ทั้งอายทั้งกลัวนั่นแหละค่ะจะพูดถึงผีทำไมคะรีบๆขึ้นรถกันดีกว่าพูดจบคนกลัวผีก็รีบเข้าไปนั่งในรถก่อนใครเพื่อนประเดิมฤกษ์มองตามพลางส่ายหน้าเดินไปยังด้านคนขับสอดตัวเข้าไปนั่งก่อนจะติดเครื่องและขับรถออกไป ในตาพราวระยับขำคนที่นั่งข้างที่ยังคงมองไปรอบตัวอย่างหวาดระแวงก่อนจะได้ยินเสียงถอนหายใจยาวเหยียดด้วยความโล่งอกเมื่อพ้นจากสถานที่แห่งนั้นสถานที่ที่เธอไม่ชอบสักเท่าไหร่สถานที่อันเป็นแห่งสุดท้ายของชีวิตแต่ออกมาได้เพียงครึ่งทางฟ้าที่สดใสกลับกลายเป็นครึ้มมืดก้อนเมฆสีขาวเปลี่ยนเป็นเทาเข้มลมพัดแรงจนต้นไม้ไหวเอ็นไม่นานฝนเม็ดใหญ่ก็เทลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตาตกแรงจนประเดิมฤกษ์มองถนนด้านหน้าไม่ถนัดนักรถที่พุ่งฉิวเริ่มชะลอความเร็วขับได้เพียงช้าๆเสียงฟ้าร้องคำรามลั่นสายฟ้าวิ่งเป็นเส้นฝ่าความมืดของท้องฟ้าหญิงสาวข้างกายสะดุ้งทุกครั้งที่ได้ยินเสียงฟ้าร้องกลัวเหรอเจิมรักหันไปมองสีหน้าตื่นตระหนกพยักหน้าหงึกตอบคำถามของเขาคุณฤกษ์มองเห็นทางหรือคะขับฝ่าไปแบบนี้อันตรายประเดิมฤกษ์สีหน้าเคร่งเครียดมองไปรอบตัวพอเห็นทางรำไรเขาคิดว่าอยากจอดแวะที่ปั๊มน้ำมันดีกว่าเพราะฝ่าฝนไปแบบนี้กลัวจะเกิดอุบัติเหตุแต่ปั๊มน้ำมันก็ไม่มี เราอาจจะต้องแวะพักกลางทางก่อนไม่รู้ว่าฝนตกหนักขนาดนี้มันจะหยุดเมื่อไหร่เจิมรักหันไปมองประเดิมฤกษ์เห็นสีหน้าเคร่งเครียดของเขาเธอก็พลอยอมยิ้มคลายความหวาดกลัวจากฟ้าฝนไปบ้างกลัวว่าต้องเป็นข่าวค้างคืนกับมี่หรือคะยังจะมีหน้ามาพูดเล่นอีกผมกลัวมี่เสียชื่อต่างหากคุณฤกษ์ไม่คิดจะทำอะไรมี่หรอกมี่รู้น่าเสียงหนักแน่นยืนยันความเป็นคนดีของเขาทำให้ประเดิมฤกษ์ถอนหายใจยาวแล้วถ้าผมคิดล่ะถ้าคุณฤกษ์พร้อมมี่ก็พร้อมยายเด็กบ้าพูดจริงก็หาว่าบ้าอีกมี่โทรไปบอกแม่ก่อนนะคะเจิมรักหยิบโทรศัพท์มือถือกดหามารดาประจวบเหมาะกับที่ประเดิมฤกษ์หันไปเห็นป้ายรีสอร์ทนาทีนี้เอาแค่แวะพักหลบฝนก่อนแล้วกันแต่ก็ถือว่าไม่เลวนักเพราะเลี้ยวเข้าไปด้านในค่อนข้างใหญ่ดูน่าสะดวกสบายไม่เก่าซอมซ่ออย่างที่นึกแม่วันนี้มี่ไปกลับบ้านนะพอดีออกมาต่างจังหวัดกับคุณฤกษ์แล้วฝนตกหนักมากไม่อยากขับรถฝ่าฝนไปเดี๋ยวจะอันตรายดีแล้วลูกแต่ว่าแม่เตือนนะอย่าไปทำอะไรคุณฤกษ์เขานะแม่เจิมรักตะโกนเสียงดังจนประเดิมฤกษ์หันมามองหญิงสาวแก้มแดงระเรื่อหลบสายตาประเดิมฤกษ์อย่างฉับพลันเดี๋ยวผมไปติดต่อเรื่องห้องพักมีนั่งรออยู่ในรถนะออกไปตอนนี้พานจะเปียกฝนเดี๋ยวจะไม่สบายว่าแล้วประเดิมฤกษ์ก็เปิดประตูวิ่งฝ่าฝนไปยังสำนักงานที่เขาเห็นป้ายว่าสวนออฟฟิศ ชายหนุ่มวิ่งไปได้ไม่นาน เสียงเปิดประตูรถก็ดังตามหลัง พร้อมกับร่างบางที่วิ่งฝ่าฝนเข้ามายืนข้างเขา ประเดิมฤกษ์หันมาส่งสายตาดุ พร้อมกับยกมือขึ้นลูบน้ำปัดน้ำฝนบนศีรษะของคนที่วิ่งมายืนข้างๆเขา ทำไมดื้อแบบนี้นะ ก็จะให้คุณฤกษ์ตัวเปียกอยู่คนเดียวหรือคะ มาด้วยกันก็ต้องเปียกด้วยกันสิคะ กล่าวพร้อมกับส่งยิ้มแต้กลับไปให้ ไม่สนใจตาดุๆที่มองอยู่ ขอโทษนะคะ ตอนนี้เหลือบ้านพักแค่หลังเดียวค่ะ หลังเดียวหรือครับ เตียงแยกหรือเตียงเดี่ยวครับ เตียงเดี่ยวสำหรับนอนสองคนค่ะ ประเดิมฤกษ์หน้าตาเคร่งเครียด มี่ไม่ทำอะไรคุณฤกษ์หรอกน่า เอาห้องนี้แหละ เจ้าหน้าที่ของรีสอร์ทอมยิ้มกับคำพูดของเจิมรัก พลางคิดในใจว่าคู่นี้ดูเหมาะสมกันดีนัก ผู้ชายดูหล่อเหลาสะอาดสุขุม ส่วนผู้หญิงก็น่ารักน่าเอ็นดู ถ้าอย่างนั้นเอาหลังนี้ครับ ไม่นานเจ้าหน้าที่ก็เดินออกมาพร้อมกับร่มคันใหญ่2คัน กางให้ตัวเอง1คัน และส่งให้ประเดิมฤกษ์อีก1คัน ชายหนุ่มยกขึ้นกางออก พร้อมกับบอกให้เจิมรักขยับเข้ามาใกล้ กระเถิบมายืนหน้าผมเร็วๆเดี๋ยวเปียก หลังคุณฤกษ์ก็เปียกสิคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เจิมรักคล้องแขนประเดิมฤกษ์เบียดตัวเข้าไปใกล้ พยายามทำตัวให้เล็กเข้าไว้ เพื่อจะได้อยู่ในร่ม ไม่เปียกให้ประเดิมฤกษ์บ่นเข้าให้อีก แบบนี้ดีกว่า คุณฤกษ์เดินไปเลยค่ะ ประเดิมฤกษ์ยิ้มมุมปาก มองสาวน้อยที่เบียดตัวเข้ากอดแขนเขา ด้วยแววตาอ่อนโยน ชายหนุ่มตัดสินใจ ใช้มืออีกข้างหนึ่งถือร่ม ส่วนแขนขวาเลื่อนไปโอบไหล่ของเจิมรัก กระชับเข้าหาตัว พากันเดินฝ่าสายฝนออกไป พอเจอของจริงเข้า เจิมรักกลับใจสั่น เนื้อตัวร้อนวูบวาบ กับสัมผัสของประเดิมฤกษ์ อย่าเก่งแต่ปากสิ เสียงกระซิบดังข้างหู เจิมรักตวัดตาค้อน เป่าลมออกข้างแก้มจนแก้มป่อง เดินตามแรงโอบกอดไปยังรีสอร์ทที่เป็นบ้านพักของเธอในค่ำคืนนี้ เจ้าหน้าที่ส่งถึงบ้านพัก พร้อมกับมอบกุญแจให้ ประเดิมฤกษ์เปิดเข้าไปด้านใน สีหน้าพึงพอใจกับความสะอาด แถมมีสวนหย่อมขนาดเล็กกั้นด้วยกระจกใสกลางบ้านพัก น่ารักจังค่ะ เจิมรักหันไปบอกประเดิมฤกษ์พร้อมกับชี้ให้ชายหนุ่มดูสวนขนาดเล็กน่ารักที่อยู่ด้านใน เดี๋ยวผมไปหยิบของในรถก่อนนะ ประเดิมฤกษ์จับลูกบิดประตู เตรียมจะเปิดออก ร่างบางก็วิ่งเข้าไปใกล้สีหน้าเลิกลัก มีไปด้วยค่ะ สีหน้าตื่นกลัวของเจิมรักทำให้ประเดิมฤกษ์รู้ทันทีว่าหญิงสาวกลัวอะไร กลัวอะไรกับผีมันมีจริงที่ไหนกันเล่า คุณฤกษ์ก็พูดถึงมันทำไมล่ะคะ ถึงจะกลัวแต่ก็ไม่วายเอ็ดใส่ประเดิมฤกษ์จนชายหนุ่มหัวเราะเสียงนุ่ม กลัวผีแต่ไม่กลัวผม เจิมรักตวัดตาค้อนคม มองอีกฝ่ายประหลับประเหลือก ก็คุณฤกษ์พูดเรื่องนี้ก่อนทำไมล่ะคะ ผีมันพูดไม่รู้เรื่องสักนิด ประเดิมฤกษ์ส่ายหน้า เปิดประตูบ้านพักออกกว้าง ผมเปิดประตูไว้ขนาดนี้ ผีมันไม่กล้ามาหรอก เดี๋ยวผมไปเลื่อนรถมาจอดหน้าบ้าน กล่าวจบก็เดินไป ไม่สนใจเสียงร้องเรียกของเจิมรัก ที่ออกมายืนรอหน้าระเบียงบ้านพัก อยู่ในที่โล่งรู้สึกปลอดภัยกว่าในบ้าน ไม่นานรถคันหรูของประเดิมฤกษ์ก็เลี้ยวเข้ามาจอดในโรงรถขนาดเล็กที่จอดได้หนึ่งคันพอดี ชายหนุ่มเดินออกมาเปิดท้ายรถค้นหาอะไรบางอย่าง คุณฤกษ์หาอะไรคะ หาเสื้อผ้าให้คุณเปลี่ยนไง รู้สึกว่าผมจะทิ้งเสื้อไว้ในรถนี่ไง โชคดีจัง ยายรักลืมกางเกงขาสั้นไว้ด้วย คุณใส่เสื้อผมแล้วกัน เจิมรักเห็นเสื้อผ้าในมือของประเดิมฤกษ์ก็อดหัวเราะไม่ได้ นี่ถ้าไม่ใช่คุณฤกษ์นะ มีต้องคิดว่าทุกอย่างเตรียมมาพร้อมที่จะค้างคืนแน่ๆ ช่างคิดนะเรา ประเดิมฤกษ์ล็อกรถพร้อมกับเดินเข้ามาในบ้าน โดยมีเจิมรักเดินตามไปติดๆ ไปสระผมอาบน้ำด้วยเดี๋ยวจะเป็นหวัด เจิมรักมองหน้าประเดิมฤกษ์พลางคิดในใจ เธอรู้สึกแปลกกับตัวเองจังเลยว่าทำไมอยู่กับเขาแค่สองคนแบบนี้ เธอไม่รู้สึกกลัวเขาสักนิด อาจเป็นเพราะการวางตัวของประเดิมฤกษ์ในเวลาที่ผ่านมาทำให้เธอไว้วางใจ เจิมรักเข้าไปอาบน้ำไม่นานก็ออกมา พร้อมกับสภาพที่ผมเปียกหมาดๆ เป่าผมให้แห้งด้วยเดี๋ยวเป็นหวัด ค่ะพ่อ เจิมรักร้องตอบไปทันที จึงโดนลงโทษด้วยการเคาะปลายจมูกเล็กนั้นเบาๆ ก่อนที่ร่างสูงจะหายเข้าไปในห้องน้ำ พักใหญ่กว่าชายหนุ่มจะเดินออกมา พร้อมกับความประหลาดใจ เพราะอาหารและเครื่องดื่มเตรียมพร้อม ที่สำคัญมีเบียร์อีก2กระป๋องตั้งอยู่ใกล้ๆ อย่าบอกนะว่าคุณคิดจะมอมเหล้าผม ประเดิมฤกษ์ตีหน้าหวาดกลัว ยกมือขึ้นกอดอกตัวเอง มองเจิมรักด้วยสายตากล่าวหา เล่นใหญ่ไปแล้วค่ะ มาค่ะ มี่จะเป่าผมให้ คุณฤกษ์มานั่งตรงนี้ คิ้วหนาเลิกขึ้นเล็กน้อย เดินไปนั่งตรงปลายเตียง รับรู้ได้ถึงนิ้วเล็กๆ ที่สางเส้นผมเปียกหมาดของเขา และไอร้อนของไดร์เป่าผม เป็นยังไงบ้างคะ ฝีมือมี่เหมือนร้านทำผมหรือเปล่า เจิมรักนั่งซ้อนหลังชะโงกหน้ามาถามหญิงสาวยิ้มกว้างอย่างยินดีเมื่อเห็นอีกฝ่ายพยักหน้าเมื่อก่อนสมัยเรียนนะไอเอกมันชอบเล่นบอลบ่อยๆมันก็ต้องสระผมบ่อยๆเหมือนกันมี่เห็นแล้วก็รำคาญเลยทำหน้าที่เป่าผมให้มันยังบอกเลยว่ามือมี่นิ่มมากเสียงเจ้แจ้วของเจิมรักก็ค่อยๆเบาลงเพราะสังเกตได้จากอาการตัวแข็งและยืดหลังตรงของประเดิมฤกษ์แทบจะยกมือขึ้นตีปากตัวเองก็ว่าได้แต่นั่นมันก็เมื่อก่อนผ่านมานานหลายปีแล้วคำว่านานของเจิมรักตั้งใจลากเสียงยาวให้คนฟังเข้าใจว่ามันนานมากคุณเลิกโกรธหรือคะเสียงไม่มั่นใจของเจิมรักดังแผ่วเบาประเดิมฤกษ์หันไปมองเห็นหน้าเจียมเจียมนั่งก้มหน้าอย่างสำนึกผิดของเจิมรักก็พลางถอนหายใจยาวเหยียดนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเป่าผมให้ผมคนเดียวโอเคไหมหญิงสาวพยักหน้าหงึกยิ้มกว้างอย่างเอาใจจนประเดิมฤกษ์อดไม่ไหวยิ้มตอบกลับพร้อมกับยกมือขึ้นขยี้เส้นผมนุ่มสลวยของเจิมรักจนมันยุ่งเหยิงพอแล้วค่ะผมมี่ยุ่งไปหมดแล้วมาทานข้าวเถอะค่ะเดี๋ยวมันจะเย็นหมดอาหารมื้อนั้นผ่านไปอย่างเชื่องช้าเพราะเสียงเจ้ยแจ้วของเจิมรักชวนคุยนั่นคุยนี่สัพเพเหระไปหมดเป็นประเดิมฤกษ์ที่ยกถาดอาหารออกมาไว้ตรงระเบียงหน้าบ้านพักชายหนุ่มมองสายฝนที่ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดก่อนจะเดินกลับเข้าไปในห้องเห็นเจิมรักกระดกเบียร์ดื่มอักอักตรงโต๊ะอาหารขนาดเล็กที่มีโต๊ะตัวกลางไม่ใหญ่นักพร้อมกับเก้าอี้อีกสองตัวนั่งตรงหน้าสวนกลางบ้านชายหนุ่มเดินไปนั่งฝั่งตรงข้ามหยิบเบียร์ขึ้นมาดื่มท่ามกลางบรรยากาศฝนตกได้ดื่มเบียร์เย็นๆแบบนี้มันก็ดีไปอีกแบบสองคนนั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศสวนขนาดเล็กและฝนที่โปรยปรายบนก้อนกรวดขนาดใหญ่ที่โรยในสวนหย่อมเสียงเงียบที่นานเกินไปทำให้ประเดิมฤกษ์ละสายตามองคนที่นั่งฝั่งตรงข้ามเห็นแก้มขาวที่เปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อกับดวงตาที่เริ่มหยาดเยิ้มมี่เคยบอกคุณฤกษ์หรือยังคะว่ามี่คอไม่แข็งเบียร์กระป๋องเดียวก็เมาแล้วประเดิมฤกษ์เอื้อมไปคว้ากระป๋องเบียร์ในมือเจิมรักเมื่อหญิงสาวกำลังจะยกขึ้นมากระดกเข้าปากถ้าอย่างนั้นก็พอเลย ยังไม่หมดเลยค่ะเจิมรักร้องประท้วงพยายามแย่งกระป๋องเบียร์ของตัวเองกลับคืนมา แต่ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะประเดิมฤกษ์ยกมือหนี เจิมรักไม่ยอมแพ้ ลุกขึ้นยืน เดินเข้าไปใกล้ ยกมือขึ้นคว้ากระป๋องเบียร์ที่อยู่ลอยเหนือศีรษะของประเดิมฤกษ์แต่ชายหนุ่มกลับลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ไม่ทันระวัง ตัวเธอเกือบหงายหลัง ดีที่มือของประเดิมฤกษ์คว้าเอวไว้ได้ พร้อมกับดึงหญิงสาวมาชิดแนบลำตัว ทำไมดื้อแบบนี้ฮะ เสียงดุดุนั้นไม่ได้ทำให้เจิมรักหวาดกลัวสักนิด บรรยากาศก็ดี เรามาดื่มฉลองกันไม่ดีหรอคะ ก็เพราะบรรยากาศมันดีเกินไปไง เราถึงต้องระวังตัว เสียงประเดิมฤกษ์ก็เงียบกริบ เมื่อหญิงสาวตรงหน้ายกแขนขึ้นโอบรอบคอ เลื่อนใบหน้าเข้ามาใกล้ จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจของกันและกัน ดวงตากลมโตหวานระริก ทำไมมี่ถึงได้รู้สึกดีจังตอนที่อยู่ใกล้คุณฤกษ์แบบนี้ เสียงหวานดังแผ่วเบา สายตาไม่ละไปจากใบหน้าคมเข้มนั้นสักนิด ขอบคุณคุณฤกษ์ที่เข้ามาในชีวิตของมี่นะคะ เจิมรัก เสียงนุ่มทุ้มดังขึ้น พยายามปรามความรู้สึก และหัวใจที่เต้นแรง เมื่อเจิมรักไม่มีสติ เขาก็ต้องมีสติ เพราะว่าเขาโตกว่าเจิมรัก คุณฤกษ์บอกว่า คุณฤกษ์มั่นใจในความรู้สึกของตัวเอง มี่ก็เหมือนกันนะคะ วงแขนที่โอบรอบคอแข็งแรงกระชับแน่น ดวงตาหวานมองสบตาคมกริบที่จ้องมองเธอไม่วางตา เจิมรัก ประเดิมฤกษ์ห้ามเสียงพร่า ใครไม่ใช่เขาคงไม่รู้หรอกว่า ตอนนี้เขาพยายามห้ามอารมณ์ดิบที่พุ่งเข้ามาจนแทบเป็นบ้า แล้วเจ้าตัวยุ่งที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ว่ากำลังยั่วเขายื่นหน้าเข้ามาใกล้ กดริมฝีปาก แนบเรียวปากของเขาหนึ่งที พร้อมกับเลื่อนใบหน้าออก เจิมรัก เสียงห้าวเริ่มไม่มั่นคงนัก สีหน้าแววตาลังเล แล้วสติอันน้อยนิดแทบขาดผึง ยามที่กลีบปากนุ่มหวานฉ่ำนั้น เลื่อนมาแนบเรียวปากหนาของเขา จูบหนักๆ พร้อมกับเลื่อนใบหน้าออก มองเขาด้วยแววตาหวานฉ่ำ มี่ เสียงครางอย่างท้อแท้ หมดทางอดกลั้นดังในลำคอ พร้อมกับใบหน้าคมเข้ม เลื่อนลงมาต่ำ จนริมฝีปากของทั้งคู่ได้พบกัน ประเดิมฤกษ์บทเคล้ากลีบปากหวานนุ่มอย่างดื่มด่ำ หยอกเย้ากลีบปากนุ่มลื่น ราวกับผ้าแพรเนื้อดี ย่อตัวลงช้อนบั้นท้ายกลมกลึง ยกขึ้นพาเดินไปที่เตียงนุ่ม ชายหนุ่มวางหญิงสาวในอ้อมแขน บนเตียงกว้าง เอนตัวลงนอนทาบทับแนบสนิท เรียวปากยังคงบดเคล้า ดื่มด่ำความหวานราวกับหยาดน้ำค้าง จนพึงพอใจจึงผละออกเพียงนิด รีบห้ามผมเดี๋ยวนี้มี่ ห้ามผมที คนใต้ร่างก็แสนจะเชื่อผงกใบหน้าขึ้นบทกลีบปากนุ่มของตัวเองเคล้าคลึงเรียวปากหนาของชายหนุ่มอย่างหวานล้ำก่อนที่เสียงครางอย่างหมดความอดทนของประเดิมฤกษ์จะดังขึ้นพร้อมกับการบดเรียวปากตอบกลับเคล้าคลึงอย่างดื่มด่ำปลายลิ้นร้อนชื้นไหลไปทั่วกลีบปากเว้าวอนให้กลีบปากหวานฉ่ำนั้นเผยอออกกว้างแล้วก็เป็นไปอย่างที่ใจคิดเพียงแค่กลีบปากเผยออกจากกันลิ้นร้อนก็สอดแทรกเข้าชมชิมอย่างดื่มด่ำแรงบดเคล้ากดลึกอย่างหวานฉ่ำวงแขนที่โอบกระชับรอบคอกระชับแน่นปลายนิ้วไล้เส้นผมนุ่มของประเดิมฤกษ์ธรรมชาติสอนให้เธอจูบตอบเขาในแบบที่เขาเรียกร้องและมันก็สร้างความพึงพอใจให้กับประเดิมฤกษ์จนเขาเผลอครางออกมาในลำคอมี่เสียงครางกระเส่าดังในลำคอแผ่วเบาริมฝีปากบดจุมพิตเรียกร้องบดเบียดกายแกร่งเข้าแนบชิดเพิ่มความเร่าร้อนให้กับคนใต้ร่างที่ร้อนสู้ไปทั้งตัวราวกับไฟเผาประเดิมฤกษ์ครางเสียงต่ำรับรู้ถึงภายใต้เสื้อนั้นปราศจากสิ่งปกปิดใดๆทั้งสิ้น นี่ตั้งใจจะยั่วกันใช่ไหม ถามเสียงต่ำในตาหวานฉ่ำเรียกร้องจนเจิมรักไม่อาจจะทานสายตาไหวแก้มขาวแดงก่ำอายอยู่เหมือนกันที่เธอไม่ได้สวมชั้นใน ก็มีมาตัวเดียวซักแล้วนี่คะหลุบตามองแค่กระดุมเสื้อเอ่ยเสียงงึมงำดังในลำคอแสดงว่าข้างล่างก็ไม่ได้ใส่ เจิมรักตาโตมองคนพูดอย่างตกใจมือเล็กทุบอกกว้างรัวๆคุณฤกษ์พูดแบบนี้ได้ยังไงคะก็เห็นตากไว้ไงน่าเกลียดโรคจิตชอบแอบดูชั้นในผู้หญิงหรือไงคะ ฝ่ามือร้อนที่วางบนอกนุ่มเคล้าคลึงอย่างลงโทษเจิมรักถึงกับขบกลิบปากล่างของตัวเองกลัวว่าเผลอคลางเสียงร้องออกมาคงได้อายไปกว่านี้แน่ยั่วเสียขนาดนี้หยุดไม่ได้แล้วนะ เจิมรักค่อยช้อนตาขึ้นมองสบตาหวานฉ่ำของประเดิมฤกษ์เร่าร้อนด้วยแรงเสน่หาของเขาที่เขาใช้มองเธออย่างไม่ต้องเก็บกักอารมณ์ก่อนจะเลื่อนใบหน้าลงต่ำบดกลิบปากนุ่มที่แดงก่ำบวมเล็กน้อยบดเคล้าอย่างเร่าร้อนสอดแทรกเรียวลิ้นหยอกเย้าลิ้นหวานนุ่มอย่างดูดดื่มตอนนี้พระนางเขาก็อุ่นเตียงกันแล้วนะคะหวานฉ่ำโรแมนติกขนาดไหนอย่าลืมไปโหลด ebook อ่านกันนะคะประเดิมฤกษ์เจิมรัก 149 บาท ราคาเบามากเลยค่ะ สนุกนะคะ ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เจิมรักเหมือนกับจมลงไปในแม่น้ำ เธอหายใจไม่ออก บอกความรู้สึกนี้ไม่ถูก รู้แต่ว่าเธออยากให้เขาพาเธอไปที่ไหนสักแห่ง ที่เธอยังเอื้อมไม่ถึง แต่ความรู้สึกบอกเธอว่ามันอีกไม่นาน อีกนิดเดียว เธอก็จะถึงฝั่งฝัน ในที่สุด เธอก็ได้ยินเสียงครางลั่น ขณะที่ประเดิมฤกษ์เองก็ไม่ต่างกัน เป็นครู่ชายหนุ่มนอนซบอกนุ่มของเจิมรัก หายใจสะท้านอย่างหมดแรง ไม่ต่างจากหญิงสาวที่นอนนิ่งแทบไม่มีแรงกระดิกเนื้อตัว ครู่หนึ่งประเดิมฤกษ์จึงเลื่อนตัวลงนอนข้างเจิมรัก วงแขนกอดกระชับแน่น ดึงหญิงสาวเข้ามานอนบนตัว อกนุ่มเบียดอกกว้าง รู้สึกได้ถึงความนุ่มนิ่ม ชายหนุ่มผงกศีรษะขึ้น กดจุมพิตกับกระหม่อมชื้นเหงื่อของคนบนร่าง ผมรักมี่นะ คนที่นอนหมดแรงบนตัวของประเดิมฤกษ์อมยิ้มอย่างเหนื่อยอ่อน เอียงหน้ากดจูบกับอกกว้างที่มีขนขึ้นประปรายหนักๆ ก่อนจะถอนใบหน้าออก วางลูกคางบนอกกว้าง เงยหน้าขึ้นมองประเดิมฤกษ์เจิมรักพยายามซ่อนความเขินอายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก อย่ามองผมแบบนั้นสิ ถ้าไม่อยากโดนต่อรอบสอง คราวนี้แก้มขาวแดงก่ำ หลุบตามองปลายคางบึกบึนของเขา หลบซ่อนความเขินอายทันที ไม่คิดเลยว่าคนนิ่งๆอย่างคุณฤกษ์จะพูดจบแล้วก็อายเอง เนื้อตัวร้อนรุ่ม แดงเถือกไปทั้งตัว จะอะไรคนดี พูดมาสิ คำเรียกแบบนั้นทำให้คนฟังอดยิ้มออกมาไม่ได้ จะหื่นแบบนี้ไงคะ เดี๋ยวเถอะ ดุทั้งหน้ายิ้ม ตาหวานระยับ มองคนตรงหน้าอย่างหิวกระหาย ทั้งที่เพิ่งได้กินเธอ จนแทบจะหมดแรงไม่ถึง5 นาทีที่ผ่านมา กลับไปคราวนี้ ผมจะไปขอมี่กับแม่ของมี่แล้วนะ คำว่าขอนั้นทำให้เจิมรักยิ้มตาพราว ให้เสร็จงานที่โรงพยาบาลคุณฤกษ์ก่อนดีกว่า มี่อยากให้ทุกอย่างเรียบร้อยไปก่อน แต่ว่านะคะคนดีของมี่ เมื่อเจอทั้งสายตากับน้ำเสียงที่ออดอ้อน ประเดิมฤกษ์ถึงกับจิปากเบาๆ ทำหน้าทำตาแบบนี้ เพราะรู้ว่าผมใจอ่อนใช่ไหมล่ะ แล้วมี่ทำสำเร็จไหมล่ะคะ ประเดิมฤกษ์ยิ้ม พลิกตัวเจิมรักลงหงายบนเตียง แล้วตัวเองตามมาทาบทับ ก้มหน้าลงถูจมูกตัวเองกับจมูกเล็กๆของเจิมรักอย่างเอ็นดู สำเร็จสิครับ ตอนนี้น่ะใจอ่อน แต่อย่างอื่นมันแข็งแล้ว ตั้งใจพูดกำกวม พร้อมกับดันหน้าขาตัวเองบดเบียดสะโพกผาย เจิมรักตาโตห่อปาก มองประเดิมฤกษ์อย่างไม่อยากจะเชื่อ ตายจริง คุณฤกษ์บ้าบ้า ไม่คิดเลยว่าคุณฤกษ์จะทะลึ่งแบบนี้ น่าเกลียด ไหนๆก็ว่าผมแล้ว ผมก็ทำเลยแล้วกันนะ เสียงหวีดร้องผลักไสคนที่ซุกหน้า บดเคล้าเรียวปากกับกลีบปากของเธอดังในช่วงแรก ไม่กี่นาทีให้หลังก็เงียบกริบ มีเพียงเสียงลมหายใจดัง พร้อมกับเสียงครางอย่างสุขสม ห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยความพิศวาส เวลามืดแล้วที่รถคันหรูของประเดิมฤกษ์จอดนิ่งที่หน้าบ้านของเจิมรักชายหนุ่มมองนิ้วเล็กๆที่กอบกุมมือของเขาด้วยแววตาที่อ่อนโยน ประเดิมฤกษ์อดใจไม่ไหว ยกขึ้นจูบนิ้วเล็กๆนั้นทีละนิ้ว สายตาจับจ้องผู้เป็นเจ้าของ ไม่อยากส่งมี่กลับบ้านเลย งั้นเราไปบ้านคุณฤกษ์กัน พูดจบ คนพูดก็ทำประกายตาวิบวับ รู้ดีว่าประเดิมฤกษ์ไม่มีทางทำเช่นนั้นแน่ แล้วก็เป็นจริง เมื่อชายหนุ่มงอนิ้วชี้ ถูจมูกเธออย่างหมั่นเคี้ยว ทำเป็นพูดดี ถ้าอยากไปอยู่บ้านผมขนาดนั้น ก็รีบแต่งเสียสิ เจิมรักย่นจมูก ไฉนเขาถึงวกกลับมาเรื่องแต่งงานอีกล่ะ อยากแต่งจนเนื้อตัวจะสั่นอยู่แล้วค่ะ แค่รอให้งานที่โรงพยาบาลคุณฤกษ์เสร็จก่อนเท่านั้นเอง คนแก่ใจร้อนจริงๆ เจิมรักหัวเราะจนตาหยี ยิ่งทำให้ประเดิมฤกษ์มองว่าเธอน่ารักกว่าเดิม ชายหนุ่มอดใจไม่ได้ ก้มลงกดจูบหนักๆ กับปากช่างเจรจา จนพึงพอใจจึงถอนใบหน้าออก พรุ่งนี้ผมมารับแต่เช้านะ ไม่เป็นไรค่ะ ฤกษ์รักษากับสถาปนิกอยู่กันคนละทาง มี่ไปของมี่เองได้ค่ะ ประเดิมฤกษ์ถอนหายใจ จนเจิมรักมองอย่างสงสัย ทำไมคะ กว่าจะได้เจอมี่ก็ตอนเย็น กลัวตัวเองทนคิดถึงมี่ไม่ไหวไงล่ะ แก้มขาวร้อนสู้ หลบสายตาคนพูดฉับพลัน อีขนลุกไปหมดแล้ว มี่เข้าบ้านก่อนนะคะ พูดจบก็เปิดประตูรีบลงไปอย่างเขินอาย ทิ้งให้ประเดิมฤกษ์มองตามด้วยความอาลัย ชายหนุ่มถอนหายใจ ส่ายหน้าไปมากับตัวเอง เห็นทีต้องรีบพาเจิมรักเข้ามาอยู่ในบ้านของเขาให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นเขาคงทนคิดถึงเธอไม่ไหวเป็นแน่